กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเรื่องของ large gem นะผม หรือว่าอัญมณีขนาดใหญ่นะ อัญมณีพวกนี้นะผมก็จะมีอยู่ หก ชนิดด้วยกันนะครับผม อันที่หนึ่งคือ diamond อันที่สองคือ ruby อันที่สามคือ emerald อันที่สี่คือโทพาส อันที่ห้าคือ amethyst อันที่หกคือ sapphire นะครับผมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ของพวกนี้นะผมคืออัญมณีนะ ที่เวลาเมื่อเรามีไว้กับตัว มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หัวนะผม เป็นรูปอัญมณีอันนั้นนะ แล้วก็ถ้าการแสดงผลมันจะเป็นอันไหนนะครับผม สิ่งนั้นจะต้องอยู่ข้างหน้านะ ถ้าสมมุติเรามีอัญมณีหลายอันนะครับผม อย่างเช่นถ้าผมเอา ruby ไว้ข้างหน้านะ มันก็จะแสดงผลเป็น ruby นะครับผม แล้วก็เมื่อเราดูอธิบายการใช้งานของมันนะครับผม มันก็จะบอกไว้ว่า สิ่งนี้นะผม เมื่อเราตายมันจะ drop นะครับผม แล้วถ้าถามว่ามันมีประโยชน์อย่างไร อันที่หนึ่งเลยนะครับผม คือ มันมีประโยชน์สำหรับการที่เราเล่น พี วี พี นะผม ใน multiplayer นะ ซึ่งสำหรับมือถือเนี่ย ก็ผมก็เคยสอนแล้วนะครับผมสำหรับการเล่น multiplayer แต่เรื่องการเล่น พี วี พี เนี่ย ผมว่ามันต้องทำสถานที่สู้จริงๆนะผมถึงจะได้เหมาะนะครับผม แล้วก็ large อัญมณีเนี่ย วิธีการทำนะผม จะต้องใช้อัญมณีชนิดนั้นนะครับผม สิบห้า อันนะครับผม อย่างเช่น large diamond ก็จำเป็นจะต้องใช้ diamond สิบห้า อัน ruby ก็ต้องใช้ สิบห้า อัน emerald ก็ สิบห้า อันนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นในคอมนะผม ก็จะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะ นั่นก็คือ Amber นะ Amber ในคอมนะผมสามารถทำเป็น large อัญมณีได้นะผม ซึ่งในเวอร์ชั่นของมือถือตอนนี้ยังทำไม่ได้นะ ก็ถ้าเกิดจะสมมุติว่ามันเข้ามาแล้วเนี่ย วิธีการทำ large Amber ก็คือก็ต้องใช้ Amber สิบห้า อันนะผม หน้าที่ก็เหมือนกันนะผม เมื่อเราตายมันจะ drop นะ เหมาะสำหรับ พี วี พี นะ และนี่ก็คือลักษณะการ drop ของ large gem นะผม เมื่อมี large gem อยู่ในตัวนะ ตอนนี้ในตัวผมมี large diamond gem อยู่นะ เวลาผมตายมันก็จะ drop แบบนี้นะครับผม และนี่ก็คือการ drop ของ large gem นะผม เมื่อเรามี large gem อยู่ในตัวหลายอันนะ เป็นยังไงกันบ้างครับผม คลิปนี้ ผมก็ ขอขอบคุณผู้ชมนะผมที่เข้ามาดูกันนะ คลิปนี้อาจจะมีสาระมากหรือน้อยสำหรับ ใครบางคนนะ แต่ก็ ขอให้คุณผู้ชมนะผม รับชม อย่างสนุกสนานนะผม และได้รับความรู้ไปนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อให้ผมทำคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะผม ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ